ยกแขนแล้วเจ็บจี๊ดหวีผมก็ไม่ได้สระผมก็ไม่ได้ถอดเสื้อก็เจ็บยกแขนไม่ขึ้นจะดูแลตัวเองยังไงในสามขั้นตอนง่ายๆทำยังไงไปดูกันเลยสาเหตุเกิดจากตามภาพนี้เลยครับอาการนี้เกิดจากกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า supraspinatus ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการยกแขนขึ้นด้านข้างถ้ากล้ามเนื้อนี้เกิดการอักเสบหดเกร็งก็จะทำให้เวลาที่เรายกแขนหยิบของขึ้นที่สูงยกแขนขึ้นหวีผมก็จะมีอาการ เจ็บตึงปวดร้าวที่ต้นแขน ไม่สบายกายเลยนะครับมักจะเป็นกับคนที่นั่งทำงานใช้แขน ยกค้างยกซ้ำท่าเดิม ตลอดทั้งวันทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้เกิดอาการอักเสบหดเกร็งเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ นวดกดจุดสามขั้นตอนในจุดที่มีกากบาทตามภาพเลยครับ
ในขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะใช้น้ำมันนวดนี้ ทานวดบริเวณ ไหล่บ่าและต้นแขน ตัวยาในน้ำมันนวด ก็จะช่วยเข้าไป กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม สมุนไพรในน้ำมันก็จะช่วยในการ ลดการอักเสบ หดเกร็งของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว และคลายการอักเสบ ได้ดีขึ้นและมีผลช่วยทำให้เวลาที่เรากดนวด ทำได้ง่ายขึ้นด้วยครับเดี๋ยวเราไป ต่อในขั้นตอนที่สองกันเลยนะครับ ในขั้นตอนที่สอง เราก็จะใช้ไม้เคียวนวดเป็นอุปกรณ์ช่วย ในการนวดกดจุด ตรงนี้ นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีไม้เคียวนวดประจำบ้านลุงวัดแนะนำ ควรจะมีไม้เคียวนวดประจำนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการนวดกดจุดร่างกายในจุดที่เราเอื้อมไม่ถึงหรือแรงกดของเราไม่ดีพอนิ้วไม่แข็งแรงนะครับไม้เคียวนวดจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับไม้เคียวนวดอันที่ลุงวัดใช้นะครับลุงวัดทดสอบแล้วจากร้านนี้ใช้ได้ดีมาก ตัวโครงแข็งแรงหัวกดนะครับขัดเรียบเนียนดีไม่มีเสี้ยนใดๆลุงวัดแนะนำร้านนี้ นะครับซึ่งลุงวัดก็นำมา ปักตะกร้าไว้ให้แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมีไว้ใช้ที่บ้านลุงวัดแนะนำร้านนี้เดี๋ยวเราไปต่อในขั้นตอนที่สองกันครับ ในขั้นตอนที่สองเราก็จะใช้ไม้เคียวนวดกดเข้าไปที่จุด ดังนี้เลยครับ คุณวัดทำตำแหน่งจุดมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเป็นตำแหน่งจุดโดยคร่าวๆเราสามารถที่จะใช้วิธีการคลำเข้าไปก็ได้นะครับคลำดูในบริเวณนี้ว่าจุดไหนเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแข็งตึงนะครับสะท้อน มีเจ็บสะท้อนขึ้นมานะครับได้ชัดเจนเราก็จะใช้หัวกดเนี่ยกดเข้าไปที่จุดนั้นได้เลย การกดอย่ากดลงน้ำหนักแรงจนเกินไป เพราะถ้าแรงจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ เส้นประสาทในบริเวณนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายได้นะครับและถ้าแรงจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะกระตุ้นทำให้การอักเสบเป็นมากขึ้นได้ พอได้จุดตำแหน่งแล้วนะครับเราก็ใช้น้ำหนักค่อยๆกดหน่วงลงไป จนกระทั่งรู้สึกพอจะเริ่มตึงๆหน่วงๆก็ให้ค้างไว้นะครับกดลงน้ำหนักค้างไว้ณจุดนั้น ประมาณสิบวินาที แล้วค่อยผ่อนคลายออก เลื่อนไปอีกจุดหนึ่ง กดลงน้ำหนักค้างไว้สิบวินาที แล้วคลายออก สลับไปมาเช่นนี้ประมาณห้ารอบ ในขั้นตอนที่สาม เราก็จะทำการบริหารยืดเหยียด กล้ามเนื้อนี้กันครับวิธีการ จับในลักษณะนี้นะครับโดยให้มือ มือข้างที่ไม่เป็นมาช่วยประคองข้างที่เป็นเสร็จแล้ว ให้ยกเหมือนท่าปีกไก่ขึ้นแบบนี้ ค่อยๆทำช้าๆก่อนนะครับสำหรับผู้ที่มีอาการ ยกขนานช่วงบ่าของเรานะครับ สำหรับผู้มีอาการจังหวะของการยก อาจจะมีรู้สึก เจ็บตึง ทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับในช่วงแรก ทำท่านี้อยู่ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับทำตามที่ลุงวัดแนะนำสามขั้นตอนแล้วเพื่อนๆก็น่าที่จะ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น หวีผมสระผม ถอดเสื้อ ยกของขึ้นที่สูงใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติสบายกายขึ้นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คุณวัดก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ